ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะมาสอนทำตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่เราทำเอ่อเหมือนกองหญ้านะคะ นี่นะคะ เรามาสลับหัวสลับหางนะคะ แล้วก็เอามาแบบนี้นะคะ แล้วก็มัดค่ะ มัดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มัดแล้วก็ผูกก่อนนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้พันค่ะ พันอ้อม พันอ้อมตัวนี้นะคะ ดึงให้แน่นๆนะคะ พันอ้อมไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วพอมาถึงนี่เสร็จ เราก็ม้วนกลับมาค่ะ ม้วนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ได้ลักษณะนี้เสร็จ เราก็เอาอีกเส้นหนึ่งนะคะ เส้นแบบนี้นะคะ มา แล้วก็มาผูก มาผูกแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มาลงมือทำกันค่ะ นี่ค่ะ เอาตัวนี้นะคะ ใส่เข้าใต้นี้ ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ เหมือนที่เรากองหญ้าคานะคะ บางคนหลายคนอาจจะเคยทำนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้มา แล้วก็ม้วนกลับหลังนะคะ แล้วก็ทำตัวนี้ อันเริ่มต้นนี้เอาเอาใส่ไปสองรอบนะคะ ม้วนไปสองรอบ เสร็จแล้วก็พับตัวนี้นะคะ พับตัวนี้ลง ก็จะได้แล้ว แล้วก็ม้วนตัวนี้อีกนะคะ ม้วนตัวนี้ แล้วก็ม้วนตรงนี้นะคะ เอาขึ้นมานี่ แล้วก็ขึ้นมานี่อีกหน่อยหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เอาตรงนี้ ใส่ตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็เอาขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้แล้ว แล้วเราก็ใส่ ใส่อันใหม่อีกนะคะ นี่ ใส่อันใหม่อีกนะคะ แบบนี้นะคะ ทำกับพื้นนะคะ จะทำง่าย ทำกับพื้นไปแล้วก็เอาตัวนี้นะคะ เอาลงมาแบบนี้ ลงมาแบบนี้ ให้อยู่อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ม้วนกลับมา แล้วก็ใส่สอดใต้นี้นะคะ นี่ แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ ดึงให้แน่น แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ไปเรื่อยๆ ทำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ม้วน ตัวนี้ นี่นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็พับลงไป นี่ค่ะ นี่ ก็จะเห็นเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็น แบบนี้ ดูนะคะ ส่วน การต่อนะคะ การต่อเชือกตัวนี้ ตัวนี้จะเริ่มน้อยแล้ว เราก็ ใส่ตัวนี้ไปอีกนะคะ ใส่ตัวนี้ไปอีก แล้วก็ เอาเชือกมาอีกเส้นหนึ่ง ใส่อย่างนี้นะคะ ตัวนี้ ดูนะคะ นี่ ใส่อย่างนี้แล้วก็ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ใส่ตัวนี้นะคะ นี่ แล้วก็ตัวนี้ไว้อย่างนี้ก่อน แล้วเส้นเก่า แล้วก็ใส่มาเลยค่ะ ม้วนเหมือนเดิม นะคะ แล้วก็ทีนี้ก็ จับตัวนี้ไว้แล้วก็พับตัวนี้ลงไปนะคะ นี่ ทำข้างล่าง ถ้าทำข้างล่างจะง่ายนะคะ แต่อันนี้เราเอาขึ้นมาสูงไป ก็เลยตรงจะเห็นชัดนะคะ เนี่ยค่ะ ทำ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ ยกขึ้นแบบนี้แล้วก็เอาตัวนี้ลงไป แล้วก็ตัวนี้ ก็ทำ แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับลงไปอีก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆจน อ่า สุด สุดจนได้แบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วตัวนี้ ตัวนี้เราก็จะมาผูกกันนะคะ ตัวนี้นะคะ เหลือตรงนี้ไว้ แล้วก็ตรงนี้ไว้นะคะ ว่าเราจะเอาขนาดไหน แล้วก็มาผูกนะคะ เดี๋ยวขอผูกก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง พอเราผูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สลับหัวสลับหางเหมือนกันนะคะ ใส่แล้วก็ม้วน ม้วนแล้วก็ผูกเข้าตรงนี้นะคะ ผูกเข้าตรงนี้ระหว่างรอยต่อนะคะ ตรงนี้เป็นรอยต่อนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นช่อง จะเป็นร่องของใครของมันนะคะ ที่เราทำไป แล้วเราก็ผูกเลยค่ะ ผูกให้ยาวหน่อยก็ได้นะคะ หญ้าตัวนี้ถ้าแห้งแล้วก็จะเหนียวอยู่นะคะ พอเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็ม้วนนะคะ ม้วนให้เข้ากันก็ได้นะคะ นี่นะคะ ม้วน ม้วนยังไงก็ได้นะคะ อย่างนี้ เหมือนเราม้วนเสร็จแล้วเราก็ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้นะคะ เอาตัวนี้เข้ามา แล้วเราก็ ทำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เอาใส่ เอาใส่ตรงนี้เสร็จ แล้วเราก็เอากลับคืนมาค่ะ กลับคืนมาตรงช่องนี้เหมือนเดิมนะคะ ช่องนี้เสร็จ แล้วก็ม้วนอีก ม้วน แล้วก็เอาตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นร่องไข่ร่องมันอยู่นะคะนี่นะคะ แล้วเราก็ม้วนไป ดึงให้แน่นหน่อยนะคะนี่นะคะ ก็จะได้ละแล้วเราก็ม้วนใหม่อีก นะคะ จะเห็นชัดกันไหมเอ่ยนี่นะคะ ม้วนแบบนี้นะคะ ยกตัวนี้ขึ้นอีก นี่ค่ะก็จะเป็นร่องแบบที่เราผูกไว้นะคะ แล้วก็ม้วนตัวนี้เข้าไป นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ นะคะ ขอทำไปเรื่อยๆก่อนนะคะแป๊บนึง นี่นะคะถ้า ทำมาแล้วจะหมดใกล้จะหมดคู่กันแบบนี้นะคะให้ปล่อยเส้นหนึ่งลงไปนะคะ เราก็เอามาอีกหนึ่งเส้นนะคะ หนึ่งเส้น เอามาสอดตรงช่วงนี้นะคะ รูนี้ สอดเข้าไปค่ะ นี่นะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ เอาตัวนี้ขึ้นมานี่นะคะ แบบนี้ หรือว่าเราจะเอา ตัวนี้ให้สั้นกว่าตัวนี้หน่อยก็ได้นะคะ นี่ ได้แล้วแล้วเราก็หมุนนะคะ หมุน ได้หมุนลักษณะนี้แล้วนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะคะไม่หลุดนะคะเนี่ยที่เราปล่อย พยายามทำ แล้วพอรอบต่อไปเราก็จะเก็บแล้วก็ทับนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ทำตรงนี้จะง่ายนะคะเพราะว่ามันจะเป็นรอนใครรอนมันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป เหมือนเดิมค่ะ นี่ หมุน แล้วก็ใส่ตัวนี้อีกนะคะ ตรงนี้มาสั้นอีก นะคะ แล้วเราก็ปล่อยอีก พอเราปล่อยปั๊บพอเรารู้ว่าตรงนี้มันจะ รู้สึกว่ามันจะใหญ่ไปแล้วก็เอามาเส้นหนึ่งค่ะ เอาของนางออกมาเส้นหนึ่ง แบบนี้นะคะ นี่เราก็จะได้คู่นี้ คู่นี้แต่เรารู้สึกว่ามันน้อยไปนะคะ น้อยไปเราก็จะ ต่ออีกค่ะ ต่อโดยใช้ เส้นบางหน่อยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ สอดเข้าไปเหมือนเดิม สอดตรงช่วงนี้นะคะ นะคะ ก็จะเห็นรูเห็นช่องของนางอยู่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หมุน แล้วก็ใส่ไปเลย ทีนี้ก็ยาวแล้วเราก็หมุนเรื่อยๆนะคะ นางก็จะขึ้นเป็นรอนไทยรอนมันอยู่นะคะ นี่ พออย่างนี้ปั๊บ เราก็ทำนะคะ พยายามเก็บนะคะ เก็บซ่อน ถ้าซ่อนได้ก็ซ่อนนะคะนี่ค่ะ ซ่อนปลายนี้เข้ากัน แล้วเราก็หมุนต่อนะคะ นี่ค่ะ ซ่อนปลาย ก็จะไม่เห็นปลายแล้วนะคะ แล้วเราก็ เอาขึ้นมาเลยค่ะ นี่นะคะ รู้สึกว่าน้อยอีกแล้วเราก็ต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะพอเราหยุดทำเราก็จะใช้ไม้หนีบผ้า หนีบไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะมี มีร่องน้อยไอ้ร่องใหญ่แล้วก็ร่องน้อย เราก็จะหนีบร่องน้อยไว้นะคะ ดูนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นช่วงนี้ ดูนะคะ ข้างใน ให้ดู นี่ก็จะเห็นเป็นรอนนะคะ รอนไทยรอนมันอยู่นะคะ นี่ นะคะ เห็นไหมเอ่ย ก็จะเป็นรอนอยู่ ดูตรงนี้น่าจะชัดกว่านะคะ นี่ค่ะรอน ก็จะเป็นช่อง นี่นะคะ ช่องไข่ช่องมันอยู่ในนี้นะคะ เป็นร่องเลยค่ะ หยิบได้ง่ายนะคะร่องไข่ร่องมัน ดูนะคะ พยายามหยิบเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ นี่ แล้วข้างในนี้ตัวนี้ก็จะยืดได้นะคะ ตัวนี้นะคะ นางยืดได้ตรงเนี้ย นี่ค่ะ ยืดออกได้ ดูนะคะ ไม่หลุดนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่เราซ่อนไว้ นี่นะคะ ข้างนอกก็จะดูเป็นลายนี้ โอเคค่ะ ขอทำให้เสร็จก่อน นี่ค่ะ พอทำได้สักประมาณนี้นะคะ เหลือ เหลือไว้อย่างนี้นะคะ ไว้แบบนี้แล้วเราก็จะมาฉีกนะคะ มาฉีก ฉีกเป็นเส้นๆนะคะ โดยใช้อ่านี่นะคะ ตะปูเข็มเราเหมือนเดิมนะคะ ฉีกทีละอันนะคะ ตอนแรกเราจะทำเป็นเส้นใหญ่ก่อนนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะใหญ่ก่อนนะคะ ทั้งหัวทั้งหาง เสร็จแล้วเราก็มาถักเปียนะคะ ถักเปียดูนะคะ นี่ เดี๋ยวเราขอถักเปียให้เสร็จก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ถักเปียเรียบร้อยอ้อมหมดแล้วนะคะ นี่ ดูค่ะ ข้างในนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เราไม่ได้เย็บให้มันเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ดูลายข้างในนะคะ เห็นไหมคะ ข้างในก็จะเป็นอีกรอนหนึ่ง เดี๋ยวใบต่อไปเราจะทำโชว์ลายนี้ไว้ข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ จะลองทำดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าดูนะคะ ตัวนี้เราจะทำเป็นทรงเป็นกระถางดอกไม้นะคะ ตัวนี้ ดูนะคะ เอาตั้งไว้ แล้วก็เอาดอกไม้ใส่ลงไปข้างในนี้นะคะ ดอกไม้ก็จะเป็นตัวนี้กันน้ำนะคะ แล้วก็จะมีกระถาง มีกระถางอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ดูรากของนางสิคะ เห็นไหมคะ รากชมพูเลยนะคะ นี่ แล้วก็ใส่เลยค่ะ ใส่แบบนี้นะคะ ก็จะดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ดูนะคะ นี่ ดูค่ะ ดูเก๋ไก๋ไปเลยนะคะ กระถางดอกไม้เรา ดูค่ะ ทรง ทรงสวย กิ๊บเก๋ โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย